ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอน้อมจิตสักการะมหาปูชนียาจารย์ สวัสดีเพื่อนสหธรรมิก เจริญพรสามเณรเตรียมบาลีนาคหลวงประโยค 9ทุกรูป และเจริญพรไปยังสาธุชนผู้สนใจในการฟังธรรม ผ่านซูม และโซเชียลวันนี้ทุกท่านนะ ก่อนอื่นก็โครงการเตรียมบาลีนาคหลวงประโยค 9 พระภิกษุสามเณรนับ 170 รูป บำเพ็ญศีลสมาธิและปัญญาอันใดเกิดบุญเกิดกุศลมีประมาณเพียงใด ในส่วนของศรัทธาสาธุชนทำทานศีลภาวนาอันใดเกิดบุญเกิดกุศลมีประมาณเพียงใด ขอเราเหล่าท่านทั้งหลายได้อนุโมทนาแบ่งบุญซึ่งกันและกันให้ร่ำรวยให้แข็งแรงให้อายุยืนให้ปลอดโควิดเข้าถึงธรรมสมปรารถนาในสิ่งที่ดีงามเกิดมาเป็นมหาเศรษฐีพบพระพุทธศาสนาสร้างบุญสร้างบารมี ดุจพระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลายตราบนิพพานเทิน สาธุสาธุสาธุ <coughs> ก็ วันนี้วันที่ 12 ตุลาคม ก็ ถือว่า ใกล้จะออกพรรษาแล้วเนาะ อีกไม่กี่วัน <coughs> ก็สิ่งที่เราจะต้องนึกถึงเมื่อออกพรรษาก็คือการทอดกฐิน การได้ทำบุญ วันนี้ก็เลยมาในหัวข้อ ทำดีให้ได้ 3D คือ คำว่า 3D เนี่ยเราท่านทั้งหลายก็คุ้นกันอยู่แล้ว ภาพ 3D วิดีโอ 3D นะฮะคือภาพทั่วไปวิดีโอทั่วไปเราจะเห็นแค่ เท่าที่ตาเราเห็นนะเนาะพอเป็น 3D ปุ๊บมันจะเห็นเป็นมิติที่ลึกขึ้นละเอียดขึ้น เดี๋ยวนี้เขาก็จะมี 4D 5D แล้วนะฮะ ก็ถือว่ายิ่งละเอียดหนักเข้าไปอีก ยิ่งมีองค์ประกอบในเรื่องของกลิ่นในเรื่องของบรรยากาศสั่นสะเทือนเนาะเหมือนที่เราท่านทั้งหลาย ดูภาพยนตร์ 5D ก็คำว่าทำดีให้ได้ 3D นั้น ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเวลาเราทำดี ในตรงนี้ก็จะพูดถึงคำว่าสั่งสมบุญกุศลนั่นแหละ เราก็มุ่ง อยากดังเนาะ ถ้ามีประกาศชื่อเราโอ้เนี่ยคุณลุงคุณพี่คุณพ่อบริจาค100 บาท 1,000 บาท 10,000 บาทอยากจะทำบุญ ซึ่ง ก็เป็นสิ่งที่ดีนะไม่ใช่ว่า ไม่ดี หรือ อยากช่วยคนอื่นก็เป็นสิ่งที่ดียิ่งกว่านั้นนะ หรืออยากให้จิตบริสุทธิ์อยากได้ดีจริงๆ แม้ไม่มีคนอื่นให้ช่วยแต่ว่าเราก็อยู่ในบ้านของเรา อยู่ในออฟฟิศของเราเราสามารถทำดีได้ แม้ไม่มีใครเห็น เช่นตั้งใจนั่งสมาธิ ตั้งใจอ่านหนังสือธรรมะ ตั้งใจเลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายายในบ้านให้ดีเลยตั้งใจ เก็บข้าวของในบ้านให้เรียบร้อยตั้งใจ ทำบ้านให้สะอาด ตั้งใจล้างห้องน้ำสุขภิมานให้สะอาด นี่คือทำดีเพื่อความดีเพื่อความสบายใจของตัวเอง ไม่ว่าจะอยาก มีชื่อเสียงอยากให้มีคนรู้จักอยาก ความดีทั้งหลายเนี่ยถ้าพูดให้เข้าหลัก เสร็จแล้วนี่ วันนี้ไม่ได้มารูปเดียวเช่นเคยมากับ ลูกเณรน้อยน่ารักน่ารักเสียงแหบมหาเสน่ห์ นะฮะก็จะมา ให้หลักญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เดี๋ยวอาตมาก็จะมา อธิบายเป็นลำดับสืบต่อไป นิมนต์ลูกเณรได้เลยครับ
ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กราบนมัสการพระอาจารย์ สวัสดีพี่เณรน้องเณรทุกๆรูป และขอเจริญพรญาติโยม สามเณรชื่อสามเณรธนกรพลแสง ชื่อเล่นชื่อโตโน่ อายุ 11 ปี วันนี้สามเณรจะมาเทศน์เรื่อง ทำความดี อดทนให้ได้อย่างก้อนหิน ติดดินให้ได้อย่างต้นหญ้า ใจกว้างให้ได้อย่างท้องฟ้า มุ่งไปข้างหน้าให้ได้อย่างสายตา ทำความดีจะมีใครเห็นเป็นไรเล่า จงเลือกเอาความดีที่สร้างสรรค์ จะมีใครเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ ขอเพียงใจเรานั้นรู้ว่าดีเท่านั้นพอ เพราะทำดีทุกที่นั้นมีค่า เพราะทำดีถูกเวลาค่ามาหา เพราะทำดีถูกบุคคลผลอนันต์ เพราะทำดีใจยึดมั่นดีดีแท้จริง ทำให้ได้3ดีจะได้บุญมาก 1. ทำให้ถูกดี คือทำให้ถูกหลัก ถูกวิธี ถูกวัตถุประสงค์ ในการทำทาน เพื่อจะกำจัดโลภะ 2. ทำให้ถึงดี คือตั้งใจทำความดีนั้น ที่สามารถกำจัดกิเลสได้ 3. ทำให้ พอดี คือ ทำบุญที่ สุดขอบเขตแห่งความดี รายละเอียดจะเป็นอย่างไรต่อไป โปรดติดตามต่อจากพระอาจารย์นะครับ สามเณร ก็ขออวยพร ให้คุณโยม อภิวาทนาสีลิสนิจจัง วุฑฒาปจายโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขัง พลัง ขอให้คุณโยมมีอายุขัยยืนยาว ร้อยกันฝน วรรณะงาม เลิศล้นหม่องชวี สุขะสุขสดใสไปทั้งปี บารมีแก้วเก้าสู้การงาน ปฏิภาณหารก้าวนานับ ธนักทรัพย์เมืองแน่นเป็นแจ่มสาร บริวารมากล้นพ้นประมาณ พรทุกประการจงสำเร็จแก่คุณโยมทุกท่านเทอญ
สาธุ สาธุ ก็ ลูกเณรก็ได้ให้ หลักไปแล้วว่า ทำความดีนั้นต้อง ถูกดีถึงดีแล้วก็พอดี ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายสำคัญนะ เราทำดีที่บ้านเราทำดีที่ไหน หรือทำดีที่วัด ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็อย่าใจร้อน เวลาทำดีเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่า ตุริตะตุริตังสีคะสีคังด่วนด่วนพลันพลัน คือเวลาทำบุญเนี่ยต้องด่วนด่วนพลันพลัน คิดทำก่อน เพราะว่าถ้าเรา อยากจะรักษาศีลเอ๊ะเอาไว้ก่อนดีกว่ารอวันพระอยากจะตักบาตรเอ๊ะเอาไว้ก่อนดีกว่าวันนี้ รีบอะไรอย่างเงี้ยพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าเราทำบุญ ทำดีช้า ใจจะยินดีในบาป แต่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ถ้าเราคิดทำดีก่อนทำดีด่วนทำดีเร็วๆพลันๆตามหลักพุทธเจ้าเวลาบุญส่งผลมันจะเร็ว แต่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เราเวลาจะทำบุญทำดีเนี่ย เราก็มีลีลามี อ้างนู่นนี่นั่นรู้ความพร้อมมันต้องพร้อมจริงๆ1 ปี 1 ครั้งวันคล้ายวันเกิดมันต้องพิเศษเราต้องมีเงินเข้าเยอะๆเราจะต้อง มีความพร้อมเรียกได้ว่าพอไปทำแล้วเนี่ย คนทั้งหลายก็ปลื้มเราก็ปลื้มจริงๆแล้วถูกไหมก็ถูกแต่ว่ามันไม่ถูกดีไม่ถึงดีไม่พอดี การทำดีที่แท้จริงเนี่ยมันจะต้องมี 3D ดังที่กล่าวไปแล้ว แล้วก็เมื่อทำบุญไปแล้วหรือทำดีไปแล้วญาติโยม สิ่งที่เราได้ทันทีเลยนะ อย่าไปมองว่าจะต้องเป็นตักบาตรปุ๊บรวยปั๊บเลยไปขอพรไปจุดธูปกราบพระศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์บูชาอะไรแล้วรวยเร็วนี่โอ้โหแห่แหนกันเยอะมากซึ่งใน โซเชียลในเมืองไทยของเราเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นนะ ซึ่งเกจิอาจารย์ก็เรียกว่าเข้าคิวดังกันเลย 2-3 ปีนี้ หลวงปู่หลวงพ่อรูปไหน 2-3 ปีนี้วัดไหน ซึ่งมันก็แปลกดีนะ แต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ยอย่างที่ลูกเณรบอกไป ทำดีเนี่ย เช่นทำทานเนี่ย จุดประสงค์ของการทำทานนี่คืออะไรเพื่อฆ่าความตระหนี่ เพื่อฆ่าความโลภเพื่อให้จิตของเรานั้น คลายการผูกพันในทรัพย์สมบัติในทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ส่งเสริมให้นั่งสมาธิได้ดีเหมือนในสมัยพุทธกาลเนี่ย อนาถวิสาขาเป็นต้นท่านก็ทำทานพอถึงเวลานั่งสมาธิก็นั่งได้ดีได้เป็นพระโสดาบัน ต้องรู้จักเป้าหมายของความดีทุกอย่างที่เราทำ อย่าชี้วัดด้วยความรวยด้วยเงินด้วยทอง อย่างวัดพระธรรมกาย อาตมาอยู่มา30กว่าปีก็มีข่าวโจมตีวัดเยอะเลยว่าวัดสอนให้รวยวัดสอนให้ นู่นนี่นั่นมีอะไรมาแลกเพื่อจะได้ ซึ่งญาติโยมสาธุชนทั้งหลายต้องมาศึกษาเองปฏิบัติเอง อาตมาอยู่กับหลวงพ่อเนี่ย ซึ่งตอนนี้หลวงพ่อท่านอยู่ในใจพวกเราอยู่ที่ไหนก็ไม่ต้องไปตามหาท่านนะ ท่านก็เคยสอนไว้นานแล้วว่าให้เราทำดีเนี่ยเพื่อความดีเพื่อให้จิตของเรานี่บริสุทธิ์เพื่อช่วยพุทธศาสนาและเผยแผ่ศีลธรรมไปทั่วโลก ดังนั้นถ้าเรามีโอกาสต่อไปเนี่ยมาที่วัดพระธรรมกาย ซึ่งจะเห็นบรรยากาศสภาพของพระเณร อุบาสกอุบาสิกาที่อยู่ในวัดเนี่ยแม้จะอยู่กันเป็นตึกเป็นห้องสูงอะไรเราก็จะเห็นว่าอย่างอาตมานี่บวชมา30กว่าปีก็มีห้องอยู่กัน 4-5 รูปนะไม่ได้มีกุฏิเดียวหรือไม่ได้มี ห้องเดียว อยู่กัน 4-5 รูปทุกปีก็จะต้อง ย้ายกุฏิย้ายห้องตลอดเพื่อไม่สั่งสมเข้าของ เห็นไหมเอ่ยฉะนั้นในส่วนของคำสอนว่าวัดพระธรรมกายสอนให้รวยทำดีเพื่อให้รวยจริงๆเขาก็พูดถูกนะแต่ว่าพูดถูกไม่ทั้งหมดเพราะพระพุทธเจ้าก็สอนไว้อานิสงส์ของทานทำให้รวยพระพุทธเจ้าก็สอนไว้ เราก็สอนตามแต่ทีนี้ <coughs> พวกก็เป็นตุเป็นตะเพื่อจะโจมตีเพื่อจะว่าร้าย อันนี้ก็แวะข้างทางนิดนึงนะฮะเพราะ เราท่านทั้งหลาย มา ดูเป้าหมายของเราเองเลยว่าเวลาเราทำดีเนี่ย เราทำดีเนี่ยเราอยากจะได้ความดีมันจะมีองค์ประกอบหลักๆ3อย่างถูกดี ถึงดีแล้วก็พอดี อุปมาที่หลวงพ่อท่านสอนไว้คือเหมือนการซักผ้า ผ้าเนี่ย มันเปื้อนตรงไหนมากที่สุดล่ะ มันเปื้อนตรงข้อมือใช่ไหมล่ะ เราก็ต้อง ขยี้ตรงนั้นน่ะ ซักตรงนั้นให้มาก ที่สุดซึ่งมันก็คือถูกที่เปื้อนใช่ไหม ทีนี้ ถึงดีหมายความว่าต้องขยี้5ครั้งมันจึงจะสะอาด เราก็ต้องขยี้5ครั้ง ไม่ใช่ไปขยี้2ครั้ง อันนี้ข้อที่2ถึงดีข้อที่3คือพอดีขยี้5ครั้งสะอาดเราไปขยี้10ครั้งเป็นยังไงผ้าขาด ถูกดีถึงดีพอดีแล้วจะได้ดีซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ตรงกับคำสอนพระพุทธเจ้าคือสติสัพพทปัตถิยาสติอันบุคคลพึงปรารถนาในที่ทั้งปวง แม้ในการทำดีในการสร้างบุญสร้างกุศลก็เหมือนกัน แต่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เราไม่เข้าใจจุดนี้เราก็เลย อยากทำบุญแล้วรวยเลย วัดไหนบ้างอ่ะหลวงปู่รูปไหนนะฮะรวยเร็ว รวยมากๆมีโชคมีลาภ ซึ่งในบรรยากาศ ไทยๆเราเนาะก็จะมุ่งไปที่อะไร มุ่งไปที่เรื่องหวยนี่แหละทุกวันที่1กับวันที่16 นะฮะ เวลาแต่ก่อน นะไม่มีโควิดออกบิณฑบาตกับลูกเณรเอ๊ะวันที่1กับวันที่16เนี่ยได้ข้าวปลาอาหารบิณฑบาตเยอะมาก ตอนแรกก็ไม่เข้าใจ <coughs> ก็เพิ่งมาเข้าใจทีหลังว่าอ๋อเพราะว่าญาติโยม นั้นวันที่1กับวันที่16เนี่ยเขาซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวยกัน นะฮะวันอื่นพระเณรก็ได้ข้าวปลาอาหารได้ภัตตาหารอยู่นะฮะแต่ว่าน้อยแต่วันที่1กับที่16นี่โอ้โหเกินควรเกินคาดเรียกว่าต้องเรียกวินมอไซค์ วิ่งกลับกันเลย เนี่ย แต่ว่าวันอื่นล่ะวันอื่นก็ไม่ค่อยได้ใส่บาตรฉะนั้นเดือนหนึ่งๆก็ท่านใดที่หวังโชคหวังลาภนะก็จะจัดหนัก2วัน แต่ทีนี้อาตมา <coughs> คุยประสบการณ์จริงสักนิดหนึ่ง อาตมาเอานี่แหละถูกดีถึงดีพอดีนี่แหละมาถามญาติโยมเนาะ ญาติโยมใครทำทานถือศีลนั่งสมาธิเป็นประจำบ้างเนี่ยอาตมาเคยจัดปฏิบัติธรรมแล้วก็มีญาติโยมมานั่งสมาธิประมาณสัก50คน ญาติโยมท่านใดทำทานถือศีลนั่งสมาธิเป็นประจำบ้างก็ยกอยู่ประมาณสัก20คนนะ30ก็เงียบ ญาติโยมท่านใดรู้สึกว่าครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขบ้าง30คน20คนนั้นก็ยกอีก นะฮะ ญาติโยมท่านใด มีเงินใช้ ไม่ขาดมือบ้าง เดาสิชุดไหนจะยกมือชุดเดิมนะฮะ30คนนั่นแหละที่ทำทานถือศีลนั่งสมาธิ แล้วก็ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็มีเงินใช้ไม่ขาดมือ ก็จะบอกท่านทั้งหลายว่าอันเนี้ย เขาทำทานศีลภาวนาเป็นประจำเขาทำถูกดีไง ทานศีลภาวนาเนี่ยคือถูกความดีแล้วเพราะพุทธศาสนาของเราเนี่ยย่อความดีทั้งหมดเลยเหลืออยู่3คือทานศีลภาวนานี่แหละ ทานก็เพื่อจะฆ่าความโลภ ศีลก็เพื่อจะฆ่าโทสะภาวนาก็เพื่อจะฆ่าโมหะ ซึ่งเป็นกิเลสใหญ่3ตระกูลเนี่ยแล้วท่านทั้งหลายที่ยกมือเนี่ยก็มีชีวิตที่เป็นความสุขครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขลูกหลานอยู่ในโอวาทแล้วก็มีตังใช้ไม่ขาดมือ ถูกดีถึงดีคือทำต่อเนื่องสม่ำเสมอ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตักบาตรทุกวันที่1กับวันที่16นะอันนี้ขออุปมาให้ชัดเจนแต่ไม่ได้ส่งเสริมให้ไปซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่นะ แต่มีญาติโยมหลายๆท่านนะ ตักบาตรทุกวัน และ ถูกหวยเรื่อยๆ <laughs> ก็เรียกว่าอะไรฮะใจมันชุ่มอยู่ในบุญนะฮะเป็นผู้ให้ตรงนี้ก็ต้องมีสติแหละ ทีนี้ ถูกดีถึงดีพอดีไอ้คำว่าพอดีคือเวลาทำบุญเวลาจะทำทานถือศีลนั่งสมาธิต้องมัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลาง ไม่เยอะจนว่าตัวเราล้มละลายหรือว่ามีปัญหากับสามีกับภรรยากับลูกกับหลานซึ่งตัวนี้ก็จะมีข่าวประเด็นโจมตีวัดพระธรรมกายเหมือนกัน แต่ท่านทั้งหลายถ้าเราได้มาปฏิบัติได้ศึกษาธรรมะจะเห็นว่าหลวงพ่อเนี่ยเป็นห่วงญาติโยมมากเลยเป็นห่วงครอบครัวมากมาที่วัดนี่หลวงพ่อดูแลข้าวปลาอาหารไม่ต้องห่อมาเองอาหารอย่างสะอาดคุณยายดูแลอย่างดีแล้วก็เวลา กลับบ้านหลวงพ่อก็บอกเอาบุญไปฝากคนที่บ้านด้วยนะ แล้วก็มีเทศสอนธรรมะ ทุกวันทุกเย็นเลยแต่ก่อนหลวงพ่อท่านเป็นเจ้าอาวาสรูปเดียวนะที่ลงเทศทุกเย็นเป็นปีๆหลายปีเลย จนเมื่อ 6-7 ปีก่อนมั้งที่มามีเรื่องมีราวซึ่งก็ด้วยความไม่เข้าใจของใครก็ไม่รู้แต่ว่า ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเราทำดี ถูกดีถึงดีพอดีมัชฌิมาปฏิปทาแล้วเราก็จะแจ่มแจ้งความดีด้วยตัวของเราเองเหมือนที่สามเณรได้พูดไป ทำความดีจะมีใครเห็นเป็นไรเล่า จงเลือกเอาความดีที่สร้างสรรค์ จะมีใครเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ ขอเพียงใจเรายึดมั่นดีเท่านั้นพอเพราะทำดีทุกที่นั้นมีค่า เพราะทำดีถูกเวลาค่ามหันต์เพราะทำดีถูกบุคคลผลอนันต์เพราะทำดีใจยึดมั่นดีดีแท้จริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราได้ทำทานศีลภาวนาบริบูรณ์ใจของเราใสสว่าง ไปทำหยุดทำนิ่งทำสมาธิเราก็จะเป็นประเภทบุคคลปฏิบัติสะดวกบรรลุได้ง่ายมีนิพพานเป็นที่ไปได้โดยง่าย ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนะวันนี้ก็สมควรแก่เวลาเราก็อย่าลืมใกล้จะออกพรรษาแล้ว มีบุญกฐินมาเนาะตามวัดต่างๆใกล้วัดไหน เราก็ศูนย์เบญจธรรมดอนเมืองก็มีทอดกฐินวันที่ 24 ตุลาคมกองทุนกฐินเราเอาไปดูแลสามเณรเตรียมบาลีนาคหลวงประโยค 9เพื่อจะสร้างประโยค 9 นาคหลวงเพื่อจะสร้างผู้ที่เล่าเรียนพุทธพจน์บทบาลีมาเป็นอายุมาเป็นกำลังของพระพุทธศาสนาส่งเสริมให้เรียนพระไตรปิฎกอย่างเดียว ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเทศนาสว่างไสวฉะนั้นญาติโยมนะไปเอาบุญทั้ง ทานแล้วก็ปัญญาบารมีด้วยสนับสนุนพระภิกษุสามเณร วันนี้ก็ขออนุโมทนาทุกท่านสุดท้ายนี้ก็ขออำนวยอวยพร ขออานุภาพพระรัตนตรัยบารมีธรรมมหาปูชนียาจารย์และบุญกุศลของสาธุชน ให้มารวมกันเป็นดวงบุญใสสว่างที่กลางกายเหมือนดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ให้ทุกท่านแข็งแรงอายุยืนปลอดโควิดชีวิตผ่องใสในการสร้างบารมีได้สร้างบารมีได้ถูกดีถึงดีพอดีมีความสุข ทุกภพชาติตราบพระนิพพานจงทุกท่านจงทุกประการเทอญ